สวัสดีค่ะผู้ชมคลิปนี้พี่พิมพ์ก็จะพาผู้ชมไป บั้งไส้กรอกเกลียวนะคะ พี่พิมพ์ก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ไว้ให้ผู้ชมในช่องของพี่พิมพ์ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์จะพาทุกคนมา บั้งไส้กรอก เป็นเกลียวนะคะ มาดูกันนะ ก่อนอื่นเราต้องเสียบไม้ก่อนนะ เสียบไม้ตรงๆนะทุกคนนะ จะได้สวยๆ โอเค ประมาณนี้ได้ เพราะว่าข้างนี้ ให้มือเราจับได้นะ ไป ดูกันเลยค่ะ บั้งให้ถึงไม้เลยนะทุกคน กลิ้งไปด้วยนะ บั้งให้ถึงไม้ที่เราเสียบด้วยนะคะ เวลาเราทอดออกมามันก็จะ เป็นเกลียวนะคะ เหมือนเฟรนช์ฟรายเหมือน อะไรนะเขาเรียก มันเกลียว อย่างนี้เลย กลิ้งไปด้วยนะคะ มีดนี่เน้นลงให้ถึงไม้เลยนะคะ จะเอาบางขนาดไหนก็ได้นะทุกคน บั้งไปเรื่อยๆค่ะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ ตอนเสียบไส้กรอกถ้าเราเสียบไม่ตรงแล้วมันจะเอียงนะคะทุกคนนะ เสียบให้ตรงเลยจ้ะ สุดแล้ว ดูกัน นี่ค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์จะบั้งไปเรื่อยๆนะ สวยไหมคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาห่างมากก็เอาขยับเข้าได้ เพราะว่าเขาเป็นเกลียวอยู่แล้วเนาะ นี่
ต้องใจเย็นมากเลยนะทุกคนนะใช้ความประณีตมาก ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตรงนี้นะเราจะเอาเล็กเอาใหญ่ได้นะ อันนี้มันใหญ่ไปเราก็ทำเล็กเข้าไป จะเอาเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเราจะเอาชิ้นเล็กแบบนี้ก็ได้ เอาใหญ่ก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวทำไปถนัดแล้วมันก็จะไวขึ้นเองนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็มาขยับออก นี่ค่ะ เป็นเกลียวแล้วเห็นไหมเนี่ย เวลาไปทอดมันก็จะสวยมากเห็นไหม นี่ ต้องใช้มือดันด้วยนะคะ มือดันแล้วก็มีดดันไปด้วย ถ้าเริ่มแรกนะ เพราะว่าเรายังไม่มีมือจับตรงนี้ พอมันได้เยอะแล้วเราก็กลิ้งไปง่ายมาก เนี่ยทุกคน ก็จะได้ไส้กรอกเกลียวทอดกรอบแล้วค่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวถอดออกให้ดูนะ เนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาก็ได้เห็นไหม เวลาแต่เราก็จะทะนุถนอมเขานิดนึงนะ นี่ สมมติว่าเราจะเอาลงทอดนะเราก็ ค่อยๆขยับเขาออกแบบนี้นะคะค่อยๆวางลงไปนะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่พี่พิมแนะนำว่ามีดต้องคมนะคะ มีดต้องคมมาก ถ้าไม่คมเขาจะไม่สวย พี่พิมต้องเสียบใส่ไม้นะพี่พิมไม่ถอดออกนะเผื่อบางชิ้นเขาขาดเขาจะหลุด อันนี้คือพี่พิมจะทำให้ดูว่าเราถอดออกก็ได้เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะถอดทอดแบบไหน เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่ามันต้องใช้ความพยายามมาก อย่าลืมมีดกับไม้ต้องเอาลงให้สุดเลยนะให้โดนไม้เลยไม่ต้องไปกักเขาไว้ แค่หมุนให้สวย แต่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะทุกคน นี่ค่ะเราจะเอายาวขนาดไหนได้หมด นี่ สวยไหม สวย ทำไปทำมาถ้ารู้สึกว่าอ๋อมันลายใหญ่เกินไปอยากได้เล็กๆเราก็ขยับมีดเข้าเลยนะคะขยับเข้าเล็กๆเลย นี่ค่ะมันก็จะเล็กตามที่เรา นี่ เอาเล็กก็ได้ทุกคน นี่เห็นไหมเล็กแล้วจากที่ใหญ่ๆนะคะถ้าเรา รู้ตัวว่าเราจะเอาเล็กนะคะเราก็เนี่ยขยับได้เห็นไหมอันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ชิ้นเล็กแล้วทำไปเรื่อยๆจ้ะ เรากะได้ว่าจะเอาลายใหญ่หรือลายเล็ก สวยไหม สวยไหมทุกคน ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว พ่อจุดแก๊สทอดเลยค่ะ ลืม
ทุกคน ไส้กรอกนางกรอบก็ทำได้นะคะ มา พี่พิมพ์มาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณผู้ ติดตามทุกคนเลยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดติดตามให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พิมพ์ทำคลิป ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ
พอเสร็จแล้วเราก็ขยับออกได้นะคะ จะทอดแบบคาไม้ก็ได้ ถอดออกก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าทอดแบบคาไม้แล้วเวลาลูกค้าเลือกมันจะหยิบง่ายนะคะ ถ้าเราถอดออกแบบไม่มีไม้แล้วมันจะหยิบยาก ก็ต้องใช้ที่คีบ เสร็จเรียบร้อย ขยับออกได้จ้ะ จะเอายาวขนาดไหนเอายาวขนาดไหนชอบยาวขนาดไหนทำไปเลย
นี่ทุกคนจะเอา ยาวขนาดไหนได้หมดนะคะ โอเค นี่ค่ะทุกคน จะเอายาวขนาดไหน สวยมากค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทอดกันนะคะ เอาไส้กรอกลงไปเลย ใหม่ๆอย่าเพิ่งทอดไฟแรงนะคะ ทุกคน น้ำมันใส่ให้ท่วมเลยนะคะ โอเค ลอยขึ้นมาแล้วค่ะ ทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะ ได้ประมาณนี้แล้ว พี่พิมพ์จะเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ทอดหม้อที่2ต่อเลยนะคะ พี่พิมพ์แนะนำว่าทุกคนทอดอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ5อัน6อันพอนะคะ ถ้าใส่เยอะมันเผื่อเวลาเขาขยายเนาะ เวลาเราทอดไปมันจะฟูไง มันจะเต็มหม้อแล้วทำให้เขาแบบไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ เขาฟูขึ้นประมาณนี้ เราก็เอาพักไว้ก่อนนะคะ ทอดต่อหม้อที่3ค่ะ มาค่ะ มาทอดรอบที่2กันนะคะ ถ้าอยากได้ไส้กรอกบั้งทอดกรอบ พี่พิมพ์แนะนำให้ทอดรอบ2นะคะ ทอดไฟอ่อนนะ ทอดไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทอดไปเรื่อยๆก่อนนะ
เป็นหยังมันเจ็บปากจุจุ <laughs>
ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จะสวยแล้ว จะกรอบแล้วทุกคน น่าทานไหมคะแต่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ทำใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่ามันน่ากินมากทุกคน ทำยอดให้เราได้นะอันนี้คือหน้าตาทอดรอบที่2นะคะ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เขาก็จะไม่เหี่ยวมากนะคะทุกคน ได้ไหมคะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นหม้อที่3ได้ประมาณนี้ค่ะ มาดูสีแดงกัน เสร็จเรียบร้อย นี่อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะ เตรียมออกขายได้แล้ว ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พิมพ์ด้วย กด Subscribe นะคะ พี่พิมพ์จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็พี่พิมพ์ก็ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ